นิทานเรื่องจ๋อมแจ๋มกระรอกน้อยจอมแก่น การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่มีเจ้ากระรอกน้อยชื่อจ๋อมแจ๋ม จ๋อมแจ๋มเป็นกระรอกที่มีขนสีชมพูในตากลมโตแสนซุกซนและมีพลังเหลือล้นทุกเช้าจ๋อมแจ๋มจะตื่นแต่เช้าออกมาปีนป่ายต้นไม้ใหญ่เพื่อหาอาหารทั้งกระโดดจากกิ่งหนึ่งไปยังกิ่งอีกต้นอย่างรวดเร็วราวกับลมพัด วันหนึ่งขณะที่จ๋อมแจ๋มกำลังวิ่งเล่นอยู่บนต้นไม้ใหญ่เขาได้ยินเสียงดัง กรอบกรอบจากด้านล่างเมื่อเขาชะโงกลงไปมองพบเจ้าเต่าน้อยสโรกำลังเดินช้าๆอยู่ใกล้ๆต้นไม้ใหญ่จ๋อมแจ๋มรู้สึกเบื่อหน่ายและอยากหาสิ่งสนุกๆทำจึงคิดแกล้งสโรเล่นสโรเดินช้าขนาดนี้ไม่เหนื่อยเหรอจ๋อมแจ๋มตะโกนแซวจากบนต้นไม้สโรยิ้มและตอบเสียงนุ่มนวลว่าไม่เหนื่อยหรอกแต่ถ้าทำอะไรด้วยความมั่นคงเราจะถึงเป้าหมายได้เสมอ จ๋อมแจ๋มหัวเราะฮ่าฮ่าแต่ว่าชีวิตต้องเร็วและตื่นเต้นบ้างนะมาดูกันดีกว่าว่าใครจะไปถึงทะเลสาบก่อนไม่รอคำตอบจ๋อมแจ๋มกระโดดโลดแล่นจากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งวิ่งซนอย่างรวดเร็วไปทางทะเลสาบที่อยู่ไม่ไกลนัก ขณะที่จ๋อมแจ๋มพุ่งตัวไปข้างหน้าเขาก็มัวแต่สนุกสนานจนไม่ทันระวังพลันกิ่งไม้ใหญ่ที่เขากระโดดไปยืนอยู่หักลงแครกจ๋อมแจ๋มตกลงมาจากต้นไม้โชคดีที่ไม่บาดเจ็บมากแต่เขารู้สึกปวดที่ขาหน้าจนต้องนั่งพัก ระหว่างที่นั่งมองฟ้าจ๋อมแจ๋มรู้สึกผิดเล็กๆที่ได้แกล้งสโรทันใดนั้นเองสโรก็เดินมาอย่างช้าๆเมื่อมาถึงเขาถามด้วยความห่วงใยเป็นอะไรหรือเปล่าจ๋อมแจ๋ม จ๋อมแจ๋มตอบด้วยเสียงเบาๆเราวิ่งเร็วไปหน่อยแล้วพลาดล้มลง ตอนนี้ขาเจ็บอยู่เลยสโรหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าการค่อยๆไปอย่างมั่นคงดีกว่าการวิ่งเร็วเกินไปโดยไม่ระวังมาเถอะ ฉันจะเดินไปกับเธออย่างช้าๆจนถึงทะเลสาบ จ๋อมแจ๋มรู้สึกซาบซึ้งใจมากเขาพยักหน้าแล้วเดินไปกับสโรอย่างช้าๆพร้อมเรียนรู้ว่าบางครั้งชีวิตไม่จำเป็นต้องรีบเร่งเกินไปหากเดินไปข้างหน้าด้วยความตั้งใจและมั่นคงก็สามารถถึงจุดหมายได้เช่นกัน ข้อคิดจากนิทานเรื่องจ๋อมแจ๋มกระรอกน้อยจอมแก่นการทำสิ่งต่างๆไม่จำเป็นต้องรีบเร่งเสมอไป ขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆค่ะ